แม่ปุ๊กแม่งมาไป
ให้ไปปลุกแล้ว
ก็ไปปลุกแล้ว
โอ้ คุณไม่รัก จ้าจ้า
แล้วพี่ชอบมา
คุณจ้าจ้า ไม่เอาไป ไปนอนไป
หวาน ไปง่ายปาดหู ปิดตัวอ้อย ลุกขึ้นละ
ไม่เอา
อย่าเรียนอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์
ไม่เอา ไป
ลุงบอกว่าอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์กินก่อน
ใส่เล็กด้วย
ลืม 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คนสวยเนี่ย โอ้แกล้ง แกล้งวิ่งออกไป มาเลย
เสียใช่ไหม
อะไรโอ้ หวานก็ดี
ไม่หวาน
80 บาทอ่ะ
เปรี้ยวมากเลย
ใครบอก80โลโลละ100โลอันนี้ลูกละ20
ไม่เป็นไร
22
ยังยาปีนที่นี่ เอ็จะเอาถุงหิวอ่ะถุงหล่อนหนึ่งไปถุงหล่อนกับถุงหูหิวหนึ่งเองบ้างเราไป
โอเคไหมเนี่ยเราต้องต้มอีกไหม
แม็ก ถุงหูหิวก็ยังเต็มเลย
มาพอโอเคเนาะ
ถุงหล่อนเด้อ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยแดงอะไรแดงเนาะ
ไปยาเด้อ บอกได้ยินไหมแม็ก
เราไม่เห็นได้เอาเขียงมา
ยังไม่ได้เอาไปให้ย่าตอนนี้มีแค่นี้
ยังไม่เอาไปแล้วว่าจะห่อก่อน
เอาอะไร
ไอ้แม็กนี่กูใช่ไม่ได้มึงนี่
He not good.
ก็ไปเอาเองนะใช่เลยเข้าไป
ผม
เฮ้ย อย่า
เอาเปิดทำไม
แม่แค่แสบแค่หูฉัน แม่เต็มหูเลย
มันเปิดทำไมคือ
แม่
เอาน้องมานี่ลูก
แม่
มาลูกมา
แม่พ่อใช่ไหมมันเจ็บแค่หูฉันนะ
โอ้ยกินกล้วยหิวข้าวนี่แหละ เอาต้มนิดหน่อยไหม
มันชิมหน่อยมันความจริงมันก็ได้เลยมันไม่ได้แดงนะ
กินเลยอ่ะ
ช้อนไม่มีเลยลูก
กินเลยกินเลย
ทำไม เดี๋ยวเราเชื่อทำไม
ต้องล่างเลย กินเลยไม่เคยว่าหรอก มีแต่คนเอง
Oh,
หอมกินเลย
Da,
พนักงานเทะพี่เถาไปเอาให้ป้าไปเขียงลูก เขียงไม้นะจ๊ะ มันแต่มันดูถั่วมันก็ค่อนข้างได้นะ มันสีชมพูนิดเดียวอ่ะ
ต้มอะไรก็เลอะเนาะ ไอ้เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยว มองไม่กิน
Also, <laughs> she can forget I take from hand from her.
ไอ้โต๊ะ เดี๋ยวค่อยให้มันคนละนิดละนิด
เต็ม
อร่อย
เอากินให้พี่ได้ดู
เอาไปพ่อ ไอ้เรื่องไม่ใช่ไม่ได้หรอก
เป็นไงรสชาติ
โอ้ย ถ้าจะอยากได้คลิปอันที่จะต้องทำท่ากินในหัว ท่ากินหัว
อยากไปบิ๊กซี อยากไปโลตัส
YouTube
อยากไปจะไปกินไก่
เอา เอา
ไก่ KFC
อยากไปกินไก่ KFC กินไก่ กินไก่ เอาอะไรเต็มปากฟี่ทะลึ่งเหรอฟี่ กินไก่ไง
กินไก่ KFC ไงลูก
เอาอันในบ้านลูกในบ้านที่เขาอยู่ตรงกระถางอันนั้นมันขึ้นลา อยากไป
โอ้
อยากไป
ตาลุน
กินไก่
ไก่
KFC
ทาลุน
ทะลึ่ง นะ
ทะลึ่งทะลึ่ง
โอ้ทารุณ
ไม่ทะลึ่ง
โอ้
ทารุน
ทารุณหรอกไม่ทารุณหรอกของกิน
ทะลึ่ง
อาหาร
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย พี่หวานมากเลยอ่ะ ทำเพิ่มไหมหรอ
เดี๋ยวไปพ่อหนูเนี่ยเดี๋ยวของนั่นหรอ
นั่นไงอยู่กับเก้าอี้
ได้ไหม
หั่นให้พ่อ
โอ้ยงาม
ก็กำลังรอเขียงอยู่จ้าแต่ไม่มาไปเอา เอาพี่เดือก
เดี๋ยว
ของแม่
ไม่
โอ้กูมี กูมี แม่
เฮียเฮีย
แม่
โอ้ย
แม่
ของแม่
เฮียถุงมาถุงหิวถุงหล่นมาถุงหล่นก็ถุงหล่นก็ถุงหิวอ่านลูกหลายอย่างนี่
ให้ก็ไม่เอา
ให้อะไร
ให้แม่นี่
โอ้
ก็รักกินซื้อให้มันจะได้ไม่อ้วน อันนี้
เคยกินเถอะ
ฉันกินได้นะไอ้บวกน้ำเย็น โอ้ยมาแม่นี้
ไม่ให้แกดิ
นี่ แล้วใจหั่น
ต้องหั่นเอาไปนี่
เอ้า
หั่นให้พ่อให้พ่อกินนี่นะ
ยาหรอกินเองเลย
อย่าหั่นกินเองเลย
เอาไป ยกเลย ให้ยาพี่นี่นะแค่นั้นก็พอแล้ว
ก็พอแล้วเด็กก็รอถุง
เอาไปถั่วใครเอาใครไปอ่ะ
เดี๋ยว ใช่ไหมไอ้ใช่ได้
โอ้ยเนี่ยถุงวางเทียมกัน
มันสกปรกค่ะพี่
อาโต้
แกน่ะแกลดความว่าฉันได้ดีนะ
แม่พ่อทำไม
เอาลูก
แม่คิดว่าแม่เป็นอาจารย์แล้วใครบ้านไม่ได้นี่ ตื่นมาลูก
Oh, you have problem with me already heute.
ใจ
Sag mal.
ดื้อใช่ไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่ได้เลย
<laughs>
แม็กฝากไว้เลย
ยัง
ถ้าฟังได้นะครับว่า
You not come before.
มันเป็นกับตัวแม่
เจ้ากรรมนายเวร
น้องสาหนูเป็นกับตัวเองนี่
เองเห็นชวนอยู่
ตาด้วยว่าตาด้วยว่า ตามันได้ไหมล่ะ ตา
ชวนถูกปก
เฮ้ย
ซ้อมใหม่
ดูสีชมพูอะได้ไหม
มีหน้าเปล่าไหมล่าง
มันก็เชิงชมพูแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยพอกินได้
กระเพาะน่ะกินได้อยู่แล้ว
Shampoo, da.
เฉพาะชอบ
Shampoo, oh, Shampoo. Da.
ชมพู ชมพู
พูดนะอร่อย
อืม
Hallo, da.
โอเคอะไรกู
พี่ทองกินเลย พี่ทองชิมน้ำพริกดูอร่อยไหม
ป้าอ้อยชิมดีกว่าว่าหวาน
Dabei. Da.
อ่ะมันมีสามถุงเด้
ก็แก๊สเราส่ง
จะยกไปให้ยาเลยนะ
อืม คนนี่มากไป
วันนี้
Bye.
ไป
Bye.
แค่นี้นะ
เดี๋ยว
Oh.